โอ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  เย่เย่อ๋อ ประยุบแมงยูลสอบดลตามไม้ประยุบแมงยูลสอบดลปะไม้มือข้างสดำนมือข้างซ้ายมือยังนาน้องเคยตามไม้ มาไม้ละอ ไปนี่ก็ละอไปนุกก็ละอไปนี่ก็ซอมือตัวอย่างงามไม้นี่เวียก็ละอ เย่เย่ บ่ทาบ้านไม้มาเกิดกูเคียงบ่ทาบ้านไม้มาเกิดกูเคียงตะบองร้องเพลงสำเนียงเขมร นี่น้องสลายบองโบนี่น้องสมมยุมมันនៅទំបងបបងនៅខ្មែរ อีสานใต้នៅจังหวัดสุรินทร์ อ๋ออ๋อ เย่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  បើថាតខ្មែរវានៅខ្មែរសរិនបើថាវាតខ្មែរវានៅនៅកម្ពុជាបើថាវាស្រឡាញ់គ្នាក៏ឲ្យចាត់យកប្រសំកបជុំគ្នាឲ្យមកនៅជុំគ្នាមកប្រទេសសៀមនេតអៃដននេតអៃដននេតអៃដនដែលថានងមកដល់ជុំបួខោបើថាចង់ឈ្នះបានសែននឹងជុំនេតអៃដនបើថាយកឧជិតាប់នឹងបានដល់បួខោឲ្យបួខោកចាញ់ឧជិតាប់នឹងបានសែននឹងនេតអៃដនខ្មែរយេយេយោយោ <laughs> บ้าบ้าบอๆมากเลยครับพ่อแม่พี่น้องไม่ได้แรปมานานแล้ว <laughs> ឆ្កួតมากอะละลายมากครับมากู้ลอบเด้อครับท่านผู้ชม นะครับ กู้ลอบก็มาแรปอะละลายมากเลยครับเดี๋ยวจะดูปลาพี่น้อง โอ้ยเหมือนรอยๆเหมือนมีคนมายกก่อน ยามก่อนนะครับ ดู จาก นี่แล้วครับ ไม่มีเลยพี่น้อง อุ้ย เราก็สูบ สูบหนึ่งตัว <laughs> เห็นเห็นอยู่บ่ท่านผู้ชมเดี๋ยว ขึ้นไปครับมี รอยคนเขา มาดักมายามก่อนครับ นะครับเห็นรอยเลยครับ เพราะว่าเราใส่ นี่ครับ อ่ะอย่างน้อยก็ แก้เขินแก้เขินปลากระสูบหนึ่งตัวครับท่านผู้ชมนี่เด้อ นู่นครับเห็นไหม ขออนุญาตล้วงกันครับขี้เกียจแกะข้างหลัง อืม <laughs> ปลากระสูบหนึ่งตัวนะครับผม <laughs> บ่หมานเลยครับ ตรงนี้หากินบ่ค่อยหมานครับท่านผู้ชม รวบปลานไปในหมดมันกลัวแรปอุชิตับมั้งแรปบ้าเกินไปนะครับนี่ครับได้ตัวหนึ่งครับปลากระสูบ นะครับเดี๋ยวดูครับเผื่อ ได้หลายตัวจะได้เอาไปลาบนะครับ ใส่นี่ก่อนพี่น้องนี่ใส่ก่อนใส่ถุงปุ๋ยก่อน นะครับผมนี่ครับบ้าบ้าบอบอ ตามสไตล์อุ้ยโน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  โอ้โหโอ้ท่านผู้ชมเอ้ย ทุลักทุเลลุด เอา ครับปลากระสูบ เดี๋ยวเอาไป เพื่อไปยกที่อื่นแล้วได้แล้วเอาไปผสมผสมกันพอได้ลาบนะครับ ก็ถ้าใครชอบความบ้าๆบอๆของอุ๊ชิตับก็อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับ Channel ด้วยครับเดี๋ยวอุ๊ชิตับก็จะมีเพจอยู่สองเพจครับเพจอีกเพจหนึ่งเป็นเพจงาน ที่ทำเกี่ยวกับ เสาสิทธิบัตรนะครับเสา ปูนนะครับสิทธิบัตรแล้วก็อีกเพจหนึ่งก็เป็น เพจคลายเครียดนะครับเป็นคลินิกชื่อเพจว่าคลินิกแม่ไม้ นะครับ ซี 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 นะครับส่วนเพจงานของอุ๊ชิตับชื่อว่าเพจ ร้านอุ๊ชิตับเสาปูนคอนกรีตสิทธิบัตร เอ เอส ที อื่นๆนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเข้าไปเป็นกำลังใจให้อุ๊ชิตับด้วยเด้อนะครับส่วนนี้เป็น YouTube ของอุ๊ชิตับครับอุ๊ชิตับ Channel ครับเสาปูนคอนกรีต สิทธิบัตรนะครับผมอันนี้ขอลาไปก่อนกับ ปลาตัวเดียวครับ สมไม่เอาบองโปนสมเลียขมาดสมเลียโตมุนไงแน่มันบ้านไตร มันบ้านย่างไงมุนบ้านแค่ไตรปลากระสูบ บ้านมาตู แต่รับรองว่าไตรนี้โยโตลาเบียจะไงจะนับนาดู เย่เย่ <laughs> แล้วครับสวัสดีครับ
វត្តប្រុសពីព្រឹក ក្លៀនភើនសារា ដូរូសូសិនរៀនណា ប៉ះតានចាស់រៀនគីថា ចាំពាក្យសិនគ្រប់រៀន ខមាត់យូសិនទឿនមាន ដែលខែនងយួចាយ។